แหล่งปลูกมะแขว่นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่บ้านกองแหะตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านกองแหะนะครับตำบล โป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อมาดู แหล่งปลูกมะแขว่นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ครับ คุณตาครับบ้านแม่กองแหะตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง ในเรื่องการปลูกมะแขว่นขายใช่ไหมครับ
ครับ
ปลูกปลูกกันมานานหรือยังฮะ
ครับมันนานนะครับหลาย หลายสิบเป็นร้อยร้อยปีครับร้อยปี
บ้านแม่กองแหะนี่เนาะ
ครับ
คนเหนือใช้มะแขว่นในการทำอาหารอะไรบ้างครับ
ก็ทำกับน้ำพริกลาบ ทำกับ แกงอ่อมเนื้อ อร่อยครับกลิ่นมันดี
ส่งไปขายที่ไหนบ้างครับ
ก็ขายแถวแถว เนี่ยแถวเชียงใหม่นะครับแถว จังหวัดเชียงใหม่อะ
ทั่วจังหวัดหรือว่าเฉพาะในตัวอำเภอเมือง
ครับทั่วจังหวัดเชียงใหม่เลยครับ
มีพ่อค้ามารับถึงที่ไหมครับ หรือว่าเราไปส่งให้เขา
ก็ยังมามารับถึงที่ก็มีไปส่งให้เขาก็มีครับ
การเก็บผล มะแขว่นเนี่ยเก็บในช่วงเดือนไหนครับ
ช่วงเดือนตุลาครับ
เดือนตุลา
ครับ
ถึงเดือนอะไรครับ
ตุลาถึงพฤศจิกาก็หมดละ
เก็บช่วงหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม บ้านแม่กองแหะเนี่ยอยู่ทางทิศไหนของตัวจังหวัดเชียงใหม่
ทางทิศตะวันตกครับ
ทิศตะวันตก
ครับ
อยู่บนภูเขาเลยใช่ไหมครับ
ครับครับอยู่บนภูเขาเลย
คนในหมู่บ้านเป็น คนเมืองหรือว่าคนชนเผ่าครับ
อ๋อคนเมืองนะครับเป็นบ้านป่าเมี่ยงกองแห่ครับ
มีมีเมี่ยงด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับนี่นะต้นเมี่ยงมันอยู่นี่
อืม ถ้ามีเมี่ยงแสดงว่าสมัยสมัยโบราณจะเคยมีพ่อค้าบัวต่างใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ทุกวันนี้มีไหม
ไม่มีละตอนนี้
เพราะว่าหนทางดีแล้ว
ครับครับ <laughs>
มะแขว่นต้น ต้นนี้คุณตาบอกว่าเป็นเป็นต้นต้นแม่
ต้นแม่ครับต้นแม่
ก็คือเป็น เราเอาไปปลูกยังไงครับ การแพร่พันธุ์
อ๋อ แฟนเนี่ยเอา ไอ้ปลูกยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ เมล็ดมันมันจะเนื้อมันจะแข็ง
ครับ
มันออกยาก
ครับ
โดยมากมันจะขึ้นเองแล้วก็ เอาไปเพาะปลูกถอนเอาไปเพาะปลูกเป็นจุดเป็นจุดนะครับ
ปลูกเป็นต้นหรือว่าเป็นเมล็ดหว่าน
เออปลูกเป็นต้นเลยครับถ้ามันออกมาเป็นต้นแล้วก็เอาไปปลูก เป็นก้าของมันนะครับเป็นก้าของมัน
อืม สภาพดินสภาพอากาศความสูงเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของมะแขว่นไหมครับ
ครับมันชอบที่สูงๆนะครับ
อืม
ชอบดินแดงด้วย
แสดงว่าภาคภาคอีสานที่เป็นพื้นราบนี่ปลูกไม่ได้เลย
ครับครับครับ
ต้องอยู่บนภูเขา
ครับต้องอยู่บนภูเขา
อืม
ชอบบนภูเขานะ ต้องอยู่เนินเขานะ
ครับ
ข้างล่างๆก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะน้ำมันจะ ซึมเข้า รากมันมันรากเน่าเลยตาย
ครับ
ครับ
มะแขว่นเนี่ยการการปลูกตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บ เก็บผลผลิตได้เนี่ยใช้เวลากี่ปี
ประมาณยี่สิบปีครับก็ ก็ตายแล้วต้องปลูกใหม่
ต้องปลูกใหม่
<laughs> ครับเพราะอายุมัน ไม่ยืนเท่าไหร่ครับเพราะว่ามัน ข้างในมันไม่ มันจะเป็นรูอ่ะ
อืม
เป็นรู
ครับ
อ่ามันไม่ใช่มีแกนเหมือนไม้อื่นนะนะไม้อื่นมันจะมีแกน
อืม
อายุจะยืนอันนี้อายุไม่ยืนเท่าไหร่อะครับตายไปเยอะละ ก็ปลูกแทนทดแทนหมูกาเล็กๆยังอยู่ตรงนั้น กำลังขึ้นประมาณนี้ครับ
ระหว่างมะแขว่นกับเมี่ยงเนี่ยบ้านกองแหะเนี่ย อ่าในยุคโบราณเนี่ยปลูกอะไรมากกว่ากันสมัยก่อนหรือว่าปลูกปลูกด้วยกันหรือปลูกแซมๆกันไปหรือเปล่าครับ
ปลูกแซมๆกันไปครับ
อืม
ถ้าหาก้ามันถ้าเห็นก้ามันนี่แล้วก็เอามาปลูก ถ้ามันหายากก็เขาจะไปเพาะเอง
ครับ
ไม่ค่อยได้ครับมัน มันไม่ค่อยออกอ่ะ
การการปลูกเมี่ยงของคนบ้านแม่กองแหะเนี่ย การแปรรูปเมี่ยงนี่ทำเป็นเมี่ยงส้มหรือว่าเมี่ยงเปรี้ยวหรือว่าเป็นเมี่ยงเมี่ยงหวานหรือหรือเมี่ยงอะไร
ก็ทำได้หลายอย่างครับ ทำเป็นเมี่ยงส้ม ทำเป็น ใบชา คั่วคั่วคั่วทำย่างตากตากแห้งแล้วก็เป็นชา เป็นชาแห้งอ่ะนะที่ไปชงกินนะครับ
ครับ อืมเพราะว่าเมี่ยงก็คือชาชาชนิดหนึ่งนั่นเอง
ครับครับ ครับครับครับใช่
อืม บ้านแม่กองแหะเนี่ยจะอยู่ในเส้นทางที่จากตัวจังหวัดที่จะไปอำเภอเสมิง
ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนก็จะเป็นเส้นทางพ่อค้าวัวต่างที่เคยเดินทางผ่าน
ครับผม
คุณตาเคยเห็นไหมฮะ
มันจะเดินทางมาจากเชียงเชียงใหม่แล้วก็ ทะลุไปหางดง
ครับ
ไปสะเมิงไปได้หมดเลยเนี่ย
อืม
ถนนเมื่อก่อนนี้ เดินเท้า
เดินเท้า
ก่อนๆนั่นนะ
พ่อค้าวัวต่างเวลาเขาเดินทางเนี่ยเขาเดินทางเป็นเป็น คนเดียวหรือว่าเป็นเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่ม
อืม พื้นที่ตำบลโป่งแยงพื้นที่ส่วนมาก มีพื้นที่นาไหมครับ
ที่นามีครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นสวนดอกสวนพืชผลไปหมดละ
เป็นนาแบบไหนครับ นาข้ามบันไดหรือนาแบบนาดำนาน้ำ
ครับ นาดำครับนาดำ
อืมอยู่บนภูเขานี่นะครับ
ครับครับครับแถวนี้ก็เป็นนาหมดเลยครับ ที่ราบๆมันนะเป็นนาหมดเลย
อ๋อแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเป็นเป็นอะไรนะครับเป็น
ครับ ทำสวน
สเอ่อ
ทำสวนใน
พืชสวนใช่ไหมครับ
สวนดอกสวนพริกสวนอะไรมันแปรเพราะปลูกไอ้พืชนี้มันปลูกได้ทั้งปีอ่ะ
อืม ครับ
ครับ แต่ปลูกข้าวปลูกได้ปีเดียว
ใช้น้ำจากไหนครับเนี่ย
ปีเดียวครั้งเดียวอ่านั้นปีเดียวได้หลายครั้งครับ
อืม
ได้หลายครั้งแต่ผลที่ได้มามันก็จะได้เยอะกว่าปลูกข้าว
อืม
ก็เลยเลิกปลูกข้าวก็มาทำสวนเป็นพืชล้มลุก
แสดงว่าพืชพืชต่างๆเหล่าเนี้ยคือส่งลงไปตลาดวโรรสเอ้ยแต่ตลาดเมืองใหม่ใช่ไหมครับ
ที่ไหน
อากาศเมืองใหม่ใช่ไหมเวลาส่ง
ครับเมืองใหม่ครับครับ
อืมส่งไปในตัวอำเภอเมือง
ครับครับ
อ๋อพืชที่ชาวบ้านแม่กองแหปลูกตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
พืชอะไรนะ
พืชอ่าพืชต่างๆที่ชาวบ้านแม่กองแหปลูกมีอะไรบ้าง นอกจากมะแขวนมีจากมีเมี่ยงแล้วก็มีเป็นเป็นผักใช่ไหมครับ
ครับ
ผักมีผักอะไรบ้างครับ
ก็มีผักหลายอย่างอะครับ มีตอนนี้เขาปลูกกันหลายอย่าง มีเสาวรสเสาวรสก็ปลูก
อืม
ครับเสาวรสก็ปลูกกะหล่ำผักกาดมีเยอะแยะ ดอกดาวเรืองเขาชอบปลูกกัน
อื มเป็นดอกมีดอกไม้ด้วย
ครับครับดอกไม้ก็มีดอกดาวเรือง ตอนนี้เขาจะเริ่มปลูกดอกดาวเรืองเยอะแยะเลย
อืม
ในบ้านของเราเนี่ย
แสดงว่าพื้นที่ตำบลโป่งแยงเนี่ยจะจะเป็นพื้นที่การเกษตร
ครับครับเป็นการเกษตร
ขึ้นชื่อเรื่องการเกษตรนะครับชาวบ้านแม่กองแหกินข้าวกินข้าวอะไรครับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวอื
ครับ
มครับผมเดี๋ยวคุณตาพาดูต้นมะแขวนกับต้นต้นอะไรนะฮะต้นต้นเมี่ยงอะไรนะครับผมคุณตาเวลาเราเก็บมะแขวนไปไปใช้ในการทำพริกลาบเนี่ยเอ่อเราต้องรอให้มันมันแห้งขาดต้นแล้วมันร่วงลงมาหรือว่าเก็บแบบนี้แล้วเอาไปตากแห้ง
ต้นเมี่ยง ครับครับ เก็บแบบเนี้ยให้มันให้มันเม็ดแก่หน่อย มีเมล็ดข้างในดำๆจะเก็บดิบๆนี่ไปอย่าเอาไปแขวนไว้
อือฮึ ตากแห้งไหม
ตากแดดไม่ได้กลิ่นมันหาย
อ๋อ
ต้องไปแขวนไว้ในร่ม ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แห้ง ถ้าแห้งแล้วก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์เข้าห่อไว้ห่อหุ้มไว้
ครับ
กันกลิ่นมันสลาย
อืม
อ่า ห่อหุ้มไว้กินได้เป็นปี
มะแขว่นเนี่ยสำคัญกับ กับห้องครัวคนคนภาคเหนือไหม
ครับครับใช่
ต้องมีติดครัว
ครับต้องมี
<chuckles>
มีมีในห้องครัวทุกคนเลย
ครับ
แต่ถ้าจะเป็นแกงอ่อมแกงแคอย่างเงี้ยไหน
อ่า
อ่าต้อง มีใส่
ผมผมได้ยินมาว่า อ่ามะแขว่นในภาคเหนือเนี่ย หลักๆจะมีอยู่ที่เชียงใหม่กับกับน่าน
ครับ
ที่ว่าส่งขายปลูกขายใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วเอ่อกระบวนการที่ทำพริกลาบเนี่ย มันมันก็จะมีความต่างก็คือทางน่านกับแพร่ทางสายนั้น จะใส่มะแขว่นเยอะกว่าเครื่องเทศชนิดอื่น
ครับ
แต่ในขณะที่เชียงใหม่จะใส่มะแขว่นแล้วก็จะมีเครื่องเทศอีกเป็นเป็นสิบเป็นหลายๆชนิด
ครับครับมีหลายอย่างมีข่ามีจักไคร้มีหลายอย่างอะ ส่วนผสมมัน
อืม บ้านบ้านกองแหะมีมีจะข้านไหมครับ
อะไรนะ
มีมีต้นจะข้านไหมสะค้านอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ห้าง
จะข้าน จะข้านที่เป็นไม้ไม้ที่เอามาใส่แกงแคอะไรสักอย่างเนี่ยเคยเห็นไหม
เอาเอามาใส่ลาบเนี่ยนะไม่ใช่
เขาเรียกสะค้านภาคเหนือเรียกสะค้านหรือจะข้านอะไรเนี่ย
ตะไคร้
มีไหมฮะ
ตะ เอ๊ะที่กินหอมๆเลย
เออเป็นเป็นคล้ายๆท่อนไม้
เออ อืมบ้านเรานี่เขาเรียกไอ้ไอ้ห้างแกง เออห้างห้างแกง
อืม ครับ
เขาเอาเปียกมันมาใส่พริกลาบเขาก็ใส่เหมือนกัน
เออ มีมีไหมครับบ้านมีใช่ไหมครับ
มีมีครับ มีครับ
มันเป็นพืชในพืชในบนภูเขาเหมือนกัน
ครับครับขึ้นในบนภูเขามันจะออกไป
อืม
แถวภูเขาเนี้ย ภูเขา เยอะๆมันชอบออกอย่างเงี้ย
ครับ
ออกไปป่าไม้ใหญ่
บ้านชาวบ้านกองแหะ อ่าใช้กินเกลือยี่ห้ออะไรกันฮะ
กินเกลือ
เกลือ เป็นเกลือยี่ห้ออะไรซื้อซื้อซื้อเกลือมาจากไหน
อ๋อซื้อเกลือมาจากตลาด ในเมืองอะครับ
ในเมืองเป็นเกลือเป็นห่อใช่ไหมครับ
ครับ ครับเป็นห่อเป็นห่อเล็กๆอ่ะ
อืม
ห่อละห้าบาทห้าบาทเนี่ยนะ
เพราะว่าเชียงใหม่ไม่มีแหล่งผลิตเกลือ
ฮะ
เชียงใหม่ไม่มีแหล่งผลิตเกลือใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อครับผม คุณตาครับมะแขวนนี่เขาขายกันยังไงครับ
ขายเป็นโลอะครับ
โลโลกี่บาท
ตอนนี้เขาขายกิโลละร้อยแปดสิบ
โลละร้อยแปดสิบ
ครับ
ทุกทุกทุกฤดูเลยใช่ไหมฮะหรือว่าเฉพาะเวลาที่มันหายาก
ก็ฤดูเนี่ยนะครับได้ได้ได้ขายกันนะ
อืม
เออ
แสดงว่าร้านลาบในเชียงใหม่ทั่วเชียงใหม่ จะต้องมี สักร้านหนึ่งจะจะต้องซื้อไปจากที่นี่
ครับผมครับครับ
อ่าวันนั้น
โดยมากเขาจะมาซื้อพริกลาบ ทำ เรียบร้อยอ่ะ
อืม
เขาจะมาซื้อพ่อแม่เขาทำพริกลาบอยู่แล้วทำพริกลาบ มะแขวนนี่แหละ
อ๋อ
เขาจะมาซื้อแล้วก็เอาไป ทำขายที่ในเมืองละ
บ้านบ้านกองแหะตอนเนี้ย ถ้านับ เป็นจำนวนต้นมะแขวนเนี่ยมีกี่ต้นฮะ เหลือกี่ต้น
โอ้ หลายหลายอยู่ครับหลายพันต้นอยู่
เป็นพันเลยใช่ไหมครับ
ครับครับเป็นพันเลย
แสดงว่าชาวบ้านก็ยังปลูกกันอยู่
ปลูกครับถ้าเจอแก้มันก็มาปลูกถ้าเจอแก้มันก็มาปลูก
อ๋อก็ยังเป็นพืชที่มีความสำคัญมีราคา
ครับครับมีราคามีนิยมกัน ครับ
เพราะคนเหนือก็ชอบกินลาบคนเชียงใหม่ชอบกินลาบ
ครับครับคนกินลาบถ้ากินลาบถ้าใส่อันนี้ละอร่อยละ แหมกลิ่นคาวหายไปหมดเลย
เอกลักษณ์ของมะแขวนตำบล บ้านกองแหะบ้านไอ้บ้านกองแหะตำบลโป่งแยงเนี่ยคืออะไรฮะเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่
ฮะ
อ่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวของของมะแขวนที่ปลูกในพื้นที่บ้านโป่งไอ้ตำบลโป่งแยงนี่คืออะไร มันหอมกว่าที่อื่นใช่ไหมหรือ
ครับครับมันหอมกว่าที่อื่น
ผมผมไป เดือนไอ้ช่วง เดือนที่แล้วผมไปกินผมไปกินลาบปลาที่จอมทอง ผมถามเจ้าของร้านว่า รับมะแขวนมาจากไหน
ครับ
แกบอกว่ามาจากทางนี่แหละทาง แม่ริมโป่งแยงนี่แหละ
อ๋อครับครับโดยมากทางหางดงแถวนี้นะเขาจะมาเอา
อ่า ครับ
มะแขวนนี้ที่นี่หมดเลย จะมีคนเอาไปส่งไปขายส่งนะขายส่งไปทางนั้นมีอยู่มีพ่อค้าคนกลางอ่ะเขาเอาไปขาย
อืม ผมกินกินลาบ ลาบที่ใส่มะแขวนครั้งแรกที่อุตรดิตถ์ ที่แรกผมลงมาจากภูเขาผมอยากกินก้อยขมอีสาน
ครับ
เดินหาแล้วมันไม่มี แล้วไปเจอร้านชื่อว่าร้านลาบเลย
ครับ
เขาก็บอกว่าก้อยไม่มีนะมีมีแต่ลาบ
มีแต่ลาบ
เขาก็ทำลาบมาให้
ครับครับ
แต่มันเป็นลาบลาบนั่นแหละเป็นลาบครั้งแรกที่ผมได้กินว่ากลิ่นกลิ่นมะแขวนเป็นยังไง
ครับครับ
ครั้งแรกกินไม่หมดอะ <laughs> มะ
<laughs>
มะแขวนมันแรงกลิ่นมะกลิ่นแรงมาก
เออ กลิ่นมันแรง ครับถ้ากลิ่นแรงมะแขวนแถวเนี้ยแถวโป่งแยงเนี่ยครับ
อืม ทางนั้นเนี่ยกินอุตรดิตถ์เนี่ยน่าจะน่าจะใช้มะแขวนของน่านมั้ง
ครับ
อืม
แต่แน่นก็ยังกลิ่นยังไม่เท่านี้เลย
ครับ
อ่า กลิ่นกลิ่นหอมยังไม่เท่าอันนี้ นี่หอหอมจริงๆอันนี้
นอกนอกจากมะแขวนนี่มีมะขวงด้วยไหมฮะ
ต้นตำรับเลยอะ มะขวงก็อีกอย่างหนึ่ง
มีมีไหม
แถวนี้ไม่มีครับถ้ามีเขาก็ตัดทิ้งหมดอะมัน
อ๋อ
มันจะมาผสมพันธุ์กันนะ
อืม
ถ้าผสมพันธุ์กันก็กลิ่นมันก็หายไป
ครับ มันจะดอกดอกมันดูไปดูมามันจะคล้ายๆกับไอ้ ดอกสะเดา
ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เนาะอ๋อ ต้นที่สูงที่แบบว่ามันเจริญพันธุ์ที่สุดเนี่ยมันสูงได้กี่เมตรฮะ
ขนาดนั้นน่ะน่าแก่สุดละ สูงสุดแล้วนั่นนะ
อืม
หลาย เมตรนะคนยี่สิบเมตรนะ
เวลาเก็บก็ใช้ไม้เอา ใช้ไม้ สอยลงมา
ครับใช้ไม้สอยลงมา
อ่า
บางคนก็ปีนขึ้น บนเลย
โอ้
ไปสอยขำบนนั่น
<laughs>
<laughs> คนขึ้นไม้เก่งครับ
มันดูแลยากไหมฮะ
ฮะ
ดูแลในการปลูกเนี่ยดูแลยากไหม
โยยากครับยาก
รดน้ำต้องให้น้ำให้อะไรตลอดไหมฮะ
ไม่ไม่ได้ให้น้ำครับมัน ให้น้ำเยอะมันก็ไม่ไม่ไม่ชอบอ่ะ
อืม
อ่าถ้าน้ำอยู่ที่เกามันนานๆหากมันเน่าตายเหมือนกัน
อ่า
มันจะชอบอยู่ภูเขาสูงๆแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันชอบอยู่แบบเนี้ย
อืม
ฝนตกมากับน้ำไหลไปไม่ต้องให้น้ำท่วมขังนะ
ภาคอีสานจะมีไหมเนาะ
ถ้าน้ำท่วมขังก็ตายเลย
คุณตาคิดว่าภาคอีสานมีไหม
ฮะ
ภาคภาคอีสานมีมีมะแขวนไหม
ภาคอีสาน
เออ มันปลูกได้ไหมคิดว่ามีไหม
คิดว่าคงจะไม่ได้อะนะ
อืม
อืม
ต้อง
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ลองเอาไปปลูกดูนะ
<laughs>
เออ มันที่สูงเหมือนกันก็คงคงคงจะปลูกได้อยู่นะปลูกได้อยู่
ครับ
แต่มันชอบอากาศเย็นๆอากาศหนาวๆนะอากาศร้อน
อืม
มันก็ไม่ชอบเท่าไหร่
เอาเก็บในเดือนอ่าช่วงปลายฝนต้นหนาว
ครับครับไปฝนต้นไหน
ครับ อ๋อมีที่บ้านกองแหนนี่มีโรงบ่มไหมฮะ
มีอะไรนะ
โรงบ่ม
ลงบ่ม
อ่าใช่โรงบ่มของอ่าโรงบ่มมะแขวนน่ะมีมีไหม
อ๋ออบมะแขวนไหน
เออ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
เก็บสดๆแล้วก็
แต่ เอาเก็บไป
ส่งเลย
ไปแขวนไว้อย่างเดียว แขวนไว้มันก็แห้งเองไม่ต้องอบมัน
อืม กุตาพริกลาบได้ยินมาว่าพริกลาบภาคเหนือเนี่ย มีหลายสูตร ใช่ใช่ไหมครับ
มีอะไรนะ
มีมีหลายสูตรสูตรใครสูตรมัน
ครับครับครับมีหลายสูตรหลายสูตร
อืม
อืม
คำว่าสูตรนี่คือขึ้นอยู่กับจำนวนเครื่องเทศที่ใส่ใช่ไหม
ครับครับเครื่องปรุงมันเครื่องปรุง
เครื่องปรุงแต่สำคัญคือมะแขวน
ครับ ครับครับ
มะแขวนต้องมี
มะแขวนก็มีมีส่วนผสมเยอะแยะถ้าใส่แค่มะแขวนมันก็ไม่อร่อยมีแค่กิน
อ่า และพริกพริกลาบพริกที่ใส่เป็นพริกพริกแห้งหรือเป็นพริกพันธุ์อะไรครับ
พริกแห้งนะครับ
พริกทั่วไปใช่ไหม
ครับพริกทั่วไปอะ ที่ขายตลาดอะพริกที่มันให้มันเผ็ดๆหน่อย
อืม ครับ
ถ้าพริกไม่เผ็ดก็ ไม่ไหวอ่ะเขาซื้อไปมัน มันไม่เผ็ดมัน ใช้เยอะนะครับ
อ่า แล้วก็ใส่เกลือด้วยใช่ไหม
ครับใส่ด้วยใส่เกลือใส่ชูรสด้วย
อ๋อ ทางวันนั้นเคยไปกินลาบที่เด่นชัยแพร่ เห็นถามคุณลุงเจ้าของร้านแกใส่แค่สองอย่างสามอย่างเองนะ
ครับ
มีมะแขวนกับ ไอ้ ลูกลูกผักชี สองอย่างนี่มั้งแค่เนี้ยแล้วก็พริก
ครับ
แต่ทางเชียงใหม่นี่เยอะเลย <laughs> เชียงใหม่นี่เคยสังเกตงาน
<laughs>
งานเอ่อที่เขาจัดเกี่ยวกับพริกลาบ
ครับ
สิบมีร้านร้านลาบดวงดี ใช้สิบแปดชนิด
โอ้
เยอะมาก
เยอะมาก
เออฮะ เป็นเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งการกินอย่างหนึ่ง
ครับ
การการกินลาบคนเหนือนี่ชอบกินลาบมากใช่ไหมครับ
ครับโดยมากจะกินกันทุกคนอ่ะนะลาบเลยนะ
นิยมเนื้ออะไรมากที่สุด
ครับนิยม กินลาบกัน ถ้าล้มงัวล้มควายล้มหมู
อ่า
ลาบ อย่างเดียว
ระหว่างควายกับเนื้อวัวเนี่ยคนเชียงใหม่ชอบกินเนื้ออะไรมากกว่ากัน
ส่วนมากเขาชอบกินเนื้อวัวกว่า
อืมแต่บาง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 หมู่บ้านก็ชอบเนื้อควาย
ครับครับครับ
อืมครับ
บางคนก็ไม่รู้จัก
คุณตาครับ ลาบเหนือถ้าถ้าไม่ใส่มะแขวนเนี่ย มันจะ รสชาติเป็นยังไงครับมันมันจะอร่อยไหมครับ
รสชาติมันจะจืดๆนะครับ มัน มันไม่มีกลิ่นมันไม่อร่อยรู้สึกมันจะคาวๆหน่อย ถ้าใส่มะแขวนนะโอ้โหมันจะ กลิ่นคาวหายไปหมดเลยแค่มีแต่กลิ่น
อร่อยเลยใช่ไหมครับ
ครับมีกลิ่นหอมของมะแขวน มะแขวนมันชอบอยู่ภูเขาสูง ภูเขาสูงยิ่งสูงยิ่งมีมะแขวนเยอะครับ
นี่คือสภาพพื้นที่ ที่มะแขวนเติบโตได้ดีนะครับเนาะ
ครับผม
ต้องอยู่บนพื้นที่สูง
ครับ
คุณตาครับเอ่อ เราเก็บมะแขวนด้วยวิธีการสอยลงมา
ครับสอยลงมา
แล้วก็ มามัดเป็นพุ่มอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ตากไว้
ครับครับ
ใช้ใช้เวลาในการตาก ถึงวันที่เราส่งขายให้กับลูกค้าเนี่ยกี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์นะครับ
สองอาทิตย์
ครับ
ที่หอยเออที่ห้อยอยู่ตรงเนี้ย มีคนจองหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับถ้าอยากขายก็เขาก็เอาแต่แม่เอาไว้ทำพริกลาบ
อืม ไว้ทำพริกลาบ
ครับ
เอ่อผลสด วันนั้นผมไปกินลาบในร้านลาบต้นข่อยเห็นเห็นจะมีอยู่ในกระปุก
ครับ
อันนั้นคือผลดองใช่ไหมครับดองดองดองน้ำปลาใช่ไหม
อ๋อ เออเขาดองน้ำปลาครับ
แล้วเวลากินผลดองน้ำปลาเนี่ยเขากินยังไง
ก็กินแค่มันก็เหมือนเหมือนกับมันมันยังดิบอยู่ยัง มันยังไม่แห้งอะนะก็ดองน้ำปลา
ตักกินแก้มกับลาบเลยใช่ไหมครับ
ครับครับแก้มกับกับลาบครับ
อ๋อ วันนั้นผมกินไม่เป็นผมก็เลยเอ๊ะกินยังไงวะเนี่ย <laughs> ร้านลาบต้นข่อยที่สันทราย
<laughs> ครับ
อืมอันนี้พวเอ่อเป็นพวงเท่าไหร่ครับ
ฮะ
พวงขายพวงขายพวงกี่บาท
อ๋อนี่พวง พวงละร้อยอะครับเนี่ย
อืม
มีครึ่งโล
ครึ่งโล
ครับ
อืม
<coughs> ช่างดิบๆมีหนึ่งโล
ช่วงเอ่อระหว่างเดือนเดือนที่เป็นการเก็บเนี่ยเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกาเนี่ยเก็บได้กี่ครั้ง หรือว่าครั้งเดียว ครั้งเก็บครั้งเดียว
เก็บครั้งเดียว ครับ ถ้ามันแก่มา
อืม
ก็เก็บเลย เก็บเก็บก็ ก็น่ะ ปีหน้าเดือน ตุลาปีหน้าได้เก็บอีก
ก็คือถ้าถ้าหมดต้นแล้วก็คือรอปีหน้าอย่างเดียว
ครับรอปีหน้าอย่างเดียว ครับ ปีไหนมีครั้งเดียว
อ๋อ ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
แสดงว่านักท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยวบ้านกองแหะช่วงหน้าหนาวก็มาดูการเก็บมะแขวนได้
ครับครับครับ
อืม ครับผม
ตากแดดกินไม่มี
พริกลาบถุงนี้มีส่วนประกอบของ เครื่องเทศอะไรบ้างครับ
มันก็มี เครื่องเทศมี ข่าตะไคร้ดีปี
หอมหอมข่ากระเทียมอ่ะ
อืม
อืม
กะปิ
กะปิ มีโปยกั๊กไหมครับ
ฮะ
ใส่โปยกั๊กไหม อ๋อ มีก็คือจะมีมีมีพริกพริกแห้ง
<laughs>
มีมะแขวน
ครับ
อ่ากระเทียม
กระเทียม
ข่าด้วยใช่ไหมครับ
ข่า
แล้วก็ดีปลี
ตะไคร้ ดีปี
จะให้รสที่ หอมและก็ร้อนแรงอร่อย <laughs> ครับ
ครับ ครับครับเครื่องเทศ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงอะไรแม่เนี่ย สามสิบบาท
เอาให้ผมถุงหนึ่งครับ
ครับ
ครับ